พรมนุ่มๆเนี่ยนับเป็นอาณาจักรแห่งการเรียนรู้ และพื้นที่ปลอดภัยของเด็กๆ แต่พรมก็เปื้อนและสกปรกง่าย เก็บฝุ่นมีคราบฝังแน่น ที่บ้านผมก็เลยซื้อเจ้าตัวนี้ติดบ้านไว้กับเครื่องทำความสะอาดพรม IRIS OHYAMA RNS-P10 ตัวเดียวจบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพรม เบาะผ้า เฟอร์นิเจอร์ผ้า ใช้งานง่ายมาก ขนาดกระทัดรัด น้ำหนักเบา เพียงเติมน้ำสะอาด จากนั้นนะครับให้กดปุ่มฉีดน้ำลงบนจุดที่เปื้อนจนชุ่ม ใช้หัวแปรงขัดดูถูทำความสะอาด สังเกตได้ชัดเจนเลยนะครับว่าคราบสกปรกที่ถูกละลายกับน้ำจะถูกดูดขึ้นมาด้วยแรงดูดอันทรงพลัง หมดปัญหาเรื่องคราบและกลิ่นเหม็น ที่สำคัญการใช้เพียงน้ำเปล่านะครับก็ไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมี ก็ยิ่งดีและปลอดภัยต่อเด็กและสัตว์เลี้ยง ลองสังเกตที่ถังเก็บน้ำเสีย จะเห็นว่ามีคราบสกปรกเต็มไปหมดเลย หลังจากที่ใช้งานเสร็จ พบว่าคราบฝังลึกที่พรมดูสะอาดและน่าใช้งานมากยิ่งขึ้น สนใจอยากให้บ้านสะอาดกดสั่งซื้อที่ตะกร้า และฝากติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับ